ละครมรกตสีรุ้ง2ตอนสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ความมันความเข้มข้นอัดแน่นสุดๆค่ะ คืนนี้3พระเอกของเรานะคะ ทั้งคุณบูม กิตตน์ก้องค่ะ คุณอ้น อัครวัฒน์นะคะ คุณเติร์ด ณัฐชนนนะคะเขาต้องรวมพลังกสิณกันเพื่อช่วยนาตาชา
ครับ
ห
โอ้โห
รือว่าน้องเกรซ ฮาร์เปอร์ที่กำลังจะถูกแย่งมรกตไป ซึ่งการใช้พลังของทั้ง3คนเนี่ยมันต้องนัดแนะกันให้ดีนะ การปล่อยพลังเนี่ยมันจะต้องมีจังหวะของใครของมัน ซึ่งการนัดแนะจังหวะนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราต้องมีเรื่องแซวกันอีกแล้วค่ะ
อันนี้เดาไม่ยากนะพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
ว่าในกลุ่มนี้ใครจะโดนแซวมากที่สุด
ใครอ่ะ
โอ้ยก็หนุ่มเติร์กไงเพราะที่ผ่านมานะโอ้โหโดนแซวไม่หยุดเลยครับผมฉากนี้ก็หลาย take เหมือนกันไปดูภาพกันหน่อยฮะ
นี่ขนาดลูกเล็กนะ
ใช่สำหรับ
รวมพลัง เร็ว
มาต่อที่เตอเข้าไหมพี่
เรียงไปเรียกเลยเพิ่งปล่อยไปอย่าเพิ่งมาที่ใครเรียก
อะไรเทปเป็นการ์ดจะเต็มอยู่แล้ว
ฮุบบุ้ง นี่ไงเติร์กอีกแล้ว
ไม่แต่ความน่ารักของเติร์กคือไม่ว่าเติร์กทำอะไรก็มองข้ามได้
จริงเติร์กไม่ผิดเติร์กหล่อมากหล่อมากจริงๆครับถ้าไม่เชื่อดูคืนนี้เลยครับมรกตสีรุ้ง
เติร์กไม่ผิดใช่
20:30 น.ครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ